สามร้อยสามสิบสอง ทิศทางที่เกี่ยวข้อง ทีมเช็คชนะเก้ารอบการต่อสู้หกรอบแรกนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขาเอง แม้ว่าพวกเขาจะตกเป็นเป้าหมายพวกเขาก็เอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยความพยายาม ในสามการต่อสู้ถัดไปราชากวางวิญญาณหญิงเจียได้ช่วยอย่างลับๆ หญิงเจียได้ชี้แจงกับพวกเขาว่าในการต่อสู้รอบที่สิบคู่ต่อสู้ที่พวกเขาจะเผชิญหน้าจะแข็งแกร่งที่สุด และแม้แต่หญิงเจียก็ไม่สามารถแทรกแซงได้ สถานการณ์ที่ทีมมนุษย์ต่อสู้และกำลังจะได้รับชัยชนะสิบรอบติดต่อกัน ได้เตือนสำนักงานใหญ่ของสนามกีฬา นั่นคือสำนักงานใหญ่ในราชสำนักบรรพชน ก่อนการต่อสู้รอบที่สิบจะต้องรายงานไปยังสำนักงานใหญ่และสำนักงานใหญ่จะส่งเจ้าหน้าที่พิเศษมาดูแล เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีกรณีเล่นพรรคเล่นพวก ดังนั้นการต่อสู้รอบที่สิบจึงเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมอย่างแท้จริง สิ่งเดียวที่สามารถเปิดเผยแก่พวกเขาได้คือคู่ต่อสู้ของพวกเขาเป็นใครในรอบที่สิบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายสำหรับทีมเช็ค หญิงเจียแอบเกลี้ยกล่อมพวกเขาโดยหวังว่าพวกเขาจะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้รอบนี้ เพราะความเป็นไปได้ที่จะชนะนั้นต่ำเกินไป หากพวกเขาต้องการไปราชสำนักบรรพชน หญิงเจียสามารถคิดหาวิธีอื่นสำหรับพวกเขาได้ เช่นการปลอมตัวเป็นเผ่าอสูรและหญิงเจียสามารถช่วยพวกเขาเตรียมใบรับรองในการเข้าเมืองได้ แต่ข้อเสนอนี้ถูกปฏิเสธจากทีมเช็ค แม้ว่าจะสามารถปลอมตัวเข้าไปในราชสำนักบรรพชน แต่จะสามารถเข้าร่วมการประมูลได้หรือไม่ มีปัญหามากเกินไป และเมื่อถูกค้นพบก็เป็นสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตได้ ราชสำนักบรรพชนเป็นสถานที่แบบไหนกัน มันเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิอสูรอาศัยอยู่มากมาย ตราบใดที่พวกมันสังเกตเห็นก็ยากที่จะซ่อนจากอำนาจสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเผ่าใดๆ ถังซานและคนอื่นๆไม่ได้เดินทางไปเยี่ยมชมแต่เพื่อรวบรวมทรัพยากรดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้ตัวตนที่เป็นทางการเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ดังนั้นพวกเขาจะต้องเข้าร่วมในการต่อสู้รอบที่สิบ อย่างไรก็ตามทีมเช็คยังไม่ได้กำหนดเวลาในการเข้าร่วม พวกเขาจำเป็นต้องเตรียมการเพิ่มเติม ณ หุบเขาสีทอง พลังชีวิตที่ปลดปล่อยออกมาจากต้นไม้สีทองนั้นแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวันจากกิ่งไม้ที่ตายแล้วสองสามกิ่งแรก ตอนนี้สูงกว่าห้าเมตรแล้ว ยอดไม้เล็กๆของต้นไม้สีทองนั้นเขียวชอุ่มและพลังชีวิตที่มันปลดปล่อยออกมาก็เพิ่มขึ้นทุกวัน แน่นอนว่าผลส่วนหนึ่งมาจากวงเวทรวบรวมออร่าของสวรรค์และโลก แต่ปัจจัยหลักก็มาจากตัวมันเอง ยิ่งพลังชีวิตของต้นไม้สีทองแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ แรงดึงดูดออร่าของสวรรค์และโลกจากภายนอกก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น วงเวทขยายผลการรวบรวมออร่าของสวรรค์และโลกเท่านั้น แต่การดูดซับยังคงขึ้นอยู่กับมัน แม้ว่าเทือกเขาจื่อเฉิงจะไม่ใช่เทือกเขาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเปรียบเทียบกับที่ไหน พลังชีวิตในเทือกเขาจื่อเฉิงไม่ได้ดีไปกว่าป่าชิงโต้ที่มีพลังชีวิตแข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัว ซึ่งถังซานเคยอยู่ในชีวิตก่อน และไม่มีอสูรที่ทรงพลังมากเกินไปในเทือกเขาจื่อเฉิงที่จะดูดซับออร่าของสวรรค์และโลกเหล่านี้ ท่ามกลางเทือกเขาที่กว้างใหญ่ออร่าของสวรรค์และโลกอันอุดมสมบูรณ์แทบไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับการเติบโตของต้นไม้สีทอง ต้นไม้สีทองดูดซับออร่าของสวรรค์และโลก และเติบโตอย่างต่อเนื่องมาดูกันว่ามันจะเติบโตได้นานแค่ไหนในภายหลัง ใต้ต้นไม้สีทองสมาชิกทั้งห้าคนของทีมเช็คและผู้หญิงเผ่าอสูรจิ้งจอกแดงกำลังฝึกฝน ภายใต้พลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ระดับชีวิตของพวกเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสายเลือดเทพอสูรของมนุษย์ที่ไม่บริสุทธิ์จึงถูกสร้างขึ้นใหม่ แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่ทีมเช็คจะทำการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในช่วงเวลาสั้นๆ แต่พวกเขาสามารถรู้สึกได้ว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นเล็กน้อยหลังจากฝึกฝนมาหนึ่งวัน อันที่จริงก่อนหน้านี้ติงไปไม่เคยคิดฝันว่าการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ของเขาจะมาถึงระดับหกและสามารถครอบครองร่างของผู้จิ้งจอกสวรรค์สามหางได้ ก่อนที่ถังซานจะมาถึงเขายังรู้สึกว่าเขาคงไม่สามารถไปได้ไกลเกินกว่าการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์สิบหกปีเลยด้วยซ้ำการมีร่างของผู้จิ้งจอกสวรรค์สามหางตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้ถือเป็นอัจฉริยะในหมู่เผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์
ไม่ถึงสิบหกปีเลยด้วยซ้ำการมีร่างของผู้จิ้งจอกสวรรค์สามหางตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้ถือเป็นอัจฉริยะในหมู่เผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์
ส่วนในอนาคตจะสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปได้อีกหรือไม่เขาเองไม่กล้าหวังในตอนนี้
ส่วนในอนาคตจะสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปได้อีกหรือไม่เขาเองไม่กล้าหวังในตอนนี้
การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ระดับหกถือเป็นการดำรงอยู่ที่สำคัญมากในองค์กรกู้คืน
การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ระดับหกถือเป็นการดำรงอยู่ที่สำคัญมากในองค์กรกู้คืน
แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีความคาดหวังในการไล่ตามระดับที่สูงขึ้นแต่เขาเชื่อในถังซานน้องชายของเขา
แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีความคาดหวังในการไล่ตามระดับที่สูงขึ้น แต่เขาเชื่อในถังซานน้องชายของเขา
การช่วยเหลือของถังซานทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ บางทีอาจเป็นเพราะการพัฒนาการฝึกฝนการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ผ่านการเพิ่มโชคจึงทำให้เขารู้สึกว่าถังซานเป็นเหมือนคนในครอบครัวที่สำคัญที่สุดของเขามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
การช่วยเหลือของถังซานทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆบางทีอาจเป็นเพราะการพัฒนาการฝึกฝนการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ผ่านการเพิ่มโชคจึงทำให้เขารู้สึกว่าถังซานเป็นเหมือนคนในครอบครัวที่สำคัญที่สุดของเขามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
ตราบใดที่เขาติดตามถังซานขอบเขตการฝึกฝนของเขาสามารถพัฒนาได้เสมอ
ตราบใดที่เขาติดตามถังซานขอบเขตการฝึกฝนของเขาสามารถพัฒนาได้เสมอ
การก้าวกระโดดของระดับการฝึกฝนครั้งก่อนไม่ได้พิสูจน์สิ่งนี้หรือดังนั้นในทีมเช็คเขาจึงเป็นคนที่มีความมั่นใจในถังซานมากที่สุด
การก้าวกระโดดของระดับการฝึกฝนครั้งก่อนไม่ได้พิสูจน์สิ่งนี้หรือดังนั้นในทีมเช็คเขาจึงเป็นคนที่มีความมั่นใจในถังซานมากที่สุด
หลังจากที่วู่ปิงจิงกลับสู่ระดับแปดการฝึกฝนของเขาก็ยากขึ้นเรื่อยๆการดิ้นรนหลายครั้งในการเผชิญกับวิกฤตความเป็นความตายทำให้เขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการต่อสู้ที่แท้จริงและการฝึกฝนของเขาเอง
หลังจากที่วู่ปิงจิงกลับสู่ระดับแปดการฝึกฝนของเขาก็ยากขึ้นเรื่อยๆ การดิ้นรนหลายครั้งในการเผชิญกับวิกฤตความเป็นความตายทำให้เขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการต่อสู้ที่แท้จริงและการฝึกฝนของเขาเอง
เขาได้พัฒนาการฝึกฝนการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งไปในอีกระดับแล้วและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับธาตุน้ำแข็งลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
เขาได้พัฒนาการฝึกฝนการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งไปในอีกระดับแล้วและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับธาตุน้ำแข็งลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
พี่ใหญ่ในตอนนี้มีความมั่นใจอย่างแท้จริงในกา ไปถึงระดับเทพแทนที่จะไม่กล้าแม้แต่จะคิดเหมือนเมื่อก่อน
พี่ใหญ่ในตอนนี้มีความมั่นใจอย่างแท้จริงในการไปถึงระดับเทพแทนที่จะไม่กล้าแม้แต่จะคิดเหมือนเมื่อก่อน
ความคืบหน้าของเฉินจื่อเฉิงก็ยอดเยี่ยมเช่นกันตั้งแต่การต่อสู้ครั้งนั้นเป็นต้นมานางได้ค้นพบปัญหาของตัวเอง
ความคืบหน้าของเฉินจื่อเฉิงก็ยอดเยี่ยมเช่นกันตั้งแต่การต่อสู้ครั้งนั้นเป็นต้นมานางได้ค้นพบปัญหาของตัวเอง
นั่นก็คือร่างกายที่เป็นมนุษย์ การเปลี่ยนวายุพักปีกทองปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือร่างกายไม่แข็งแรงพอและร่างกายที่ไม่แข็งแรงพอไม่สามารถใช้พลังสายเลือดได้อย่างแท้จริง
นั่นก็คือร่างกายที่เป็นมนุษย์ การเปลี่ยนวายุพักปีกทองปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือร่างกายไม่แข็งแรงพอและร่างกายที่ไม่แข็งแรงพอไม่สามารถใช้พลังสายเลือดได้อย่างแท้จริง
ดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้นางจึงฝึกฝนอย่างหนักเพื่อแบ่งเบาภาระของร่างกายและไม่ได้รีบพยายามทะลวงผ่านไปยังระดับแปด
ดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้นางจึงฝึกฝนอย่างหนักเพื่อแบ่งเบาภาระของร่างกาย และไม่ได้รีบพยายามทะลวง
เพื่อรักษาระดับการฝึกฝนของนางให้คงที่มากที่สุดในระดับเจ็ด และในขณะเดียวกันก็เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพด้วย พลังชีวิตจากต้นไม้สีทองและสมบัติของสวรรค์และโลกในหุบเขาสีทองนั้น เพียงพอสำหรับนางที่จะใช้ในการฝึกฝน เกี่ยวกับเรื่องนี้ถังซานยังได้ออกแบบวิธีการพิเศษในการฝึกฝนให้กับนาง ยกตัวอย่างเช่นต้องใช้สมบัติของสวรรค์และโลกอะไรบำรุงร่างกาย ต้องกินอะไรต้องออกกำลังกายอย่างไรและต้องฝึกอย่างไร ในเรื่องนี้ถังซานมีประสบการณ์มากมาย แม้ว่าเฉินจื่อเฉิงจะไม่ได้พัฒนาระดับการฝึกฝนของนางมากนักเมื่อเร็วๆนี้แต่นางรู้สึกได้ชัดเจนว่าร่างกายของนางแตกต่าง มันดีขึ้นกว่าเดิมมาก ร่างกายที่แข็งแรงช่วยให้พลังสายเลือดอันดับสองเข้ากับร่างกายของนางได้ดีขึ้น นางจึงเริ่มควบคุมการเปลี่ยนวายุพักปีกทองได้อย่างแท้จริง ตรงกันข้ามกับเฉินจื่อเฉิงเมื่อเร็วๆนี้กู่ลี่ได้ให้ความสำคัญกับการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณมากขึ้น และสิ่งที่ใช้มากที่สุดก็คือสมบัติของสวรรค์และโลกที่เสริมพลังจิตวิญญาณ เมื่อผ่านไปยังระดับเจ็ดการควบคุมเวลาของเขาแม่นยำยิ่งขึ้นกว่าเดิม และระยะการควบคุมกับประสิทธิภาพได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ในกระบวนการควบคุมนี้จำเป็นต้องใช้พลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นการสนับสนุน และถังซานยังบอกเขาอย่างชัดเจนว่าหากเขายังต้องการเลื่อนระดับขึ้นไปในอนาคต พลังจิตวิญญาณของเขาจะต้องได้รับการปลูกฝัง อย่างน้อยก็ต้องอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเก้า ซึ่งต่ำกว่าระดับเทพหนึ่งระดับโดยเร็วที่สุด เพื่อกระตุ้นพลังสายเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ ในเวลาเดียวกันเขาต้องเริ่มทำความเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของเวลา แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาพลังจิตวิญญาณ ด้วยการต่อสู้จริงอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการแนะนำของถังซานความเร็วในการพัฒนาของทีมเช็คสามารถบรรยายได้เป็นพันไมล์ หุบเขาสีทองนั้นแตกต่างจากโรงเรียนกู้คืน ที่นั่นยังมีอาจารย์และนักเรียนคนอื่นๆถังซานมักจะแวะไปแนะนำพวกเขาบ่อยๆ แต่ที่นี่แตกต่างออกไปจางห้าวซวนกำลังยุ่งอยู่กับความรู้สึกลึกลับของงวงเวทเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่ทุกวัน แม้ว่าเขาจะมาที่หุบเขาสีทองแต่เขาก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้และไม่ก้าวก่ายกับสิ่งที่ถังซานทำ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีทรัพยากรมากมายอีกด้วย ภายใต้การแนะนำของถังซานประกอบกับการฝึกฝนในหุบเขาสีทอง ซึ่งให้ผลในการฝึกเป็นสองเท่าอาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่เริ่มเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาสมาชิกของทีมเช็คทั้งทีมได้ก้าวกระโดดเชิงคุณภาพในความแข็งแกร่งของตนเอง บทที่ สามร้อยสามสิบสาม การต่อสู้รอบสุดท้าย ในแง่การฝึกฝนถังซานเองก็มั่นคงขึ้นอย่างมาก เขายกระดับการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์และการบิดเบือนเวลาให้อยู่ในระดับเดียวกับเพื่อนของเขา ส่วนทักษะเสวียนเทียนในขั้นแปดก็มีเสถียรภาพ และในเวลาเดียวกันเขากำลังพัฒนาร่างกายและพลังจิตวิญญาณไปพร้อมกัน ที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องใช้สมบัติของสวรรค์และโลกมากเกินไป เพราะเขาสามารถดูดซับออร่าของสวรรค์และโลกที่บริสุทธิ์จากต้นไม้สีทองได้โดยตรง ซึ่งออร่าของสวรรค์และโลกเหล่านี้มีผลการบำรุงที่ดีต่อร่างกายและมหาสมุทรวิญญาณ ถังซานไม่รีบร้อนที่จะพัฒนาระดับฐานการฝึกฝน เพราะหลังจากฝึกฝนเขาพบว่าระดับการเปลี่ยนเทพอสูรนั้นสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับระดับของฐานการฝึกฝน หากมีเพียงฐานการฝึกฝนเท่านั้นที่เพิ่มระดับ แต่ระดับในการเปลี่ยนเทพอสูรยังไม่คงที่ การฝึกฝนการเปลี่ยนเทพอสูรต่อไปจะกลายเป็นเรื่องยากมาก ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือทั้งสองต้องได้รับการเลื่อนระดับร่วมกัน และต้องให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนเทพอสูรมากขึ้น หากการฝึกฝนของเขาไม่ถูกระงับโดยเจตนา เขาจะไปถึงระดับเก้านานแล้ว แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการสะสมพลังให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะเขาเข้าใจดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะทะลวงไปสู่ระดับเทพในอนาคต ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนยกระดับฐานการฝึกฝน เพราะเขาต้องรอให้ระดับการเปลี่ยนเทพอสูรของพวกพ้องพัฒนาขึ้นก่อน แต่สำหรับระดับพลังจิตวิญญาณเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพัฒนามัน พลังจิตวิญญาณของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของระดับเก้าแล้ว และพลังจิตวิญญาณที่เขาพัฒนาได้ในตอนนี้ถูกนำมาใช้เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์โดยตรง นี่ไม่ใช่การฟื้นฟูแต่เป็นการหล่อเลี้ยง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการใช้พลังจิตวิญญาณเพื่อกระตุ้นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้พลังมหาศาล และความเร็วในการฟื้นตัวของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นั้นช้ามาก นี่เป็นงานที่ต้องใช้เวลามากแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์จะสามารถพัฒนาได้โดยตรงก่อนที่จะถึงระดับเทพ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือเมื่อถังซานฟื้นฟูจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์โดยตรง เขาจะถูกค้นพบโดยเจ้าครองพิภพนี้ ในเวลานั้นมันจะเป็นปัญหาใหญ่ในการเป็นเทพ เพราะเขาเกรงว่าเขาจะถูกเจ้าครองพิภพโจมตีตั้งแต่ครั้งแรก ดังนั้นเขาจึงสามารถใช้เพียงวิธีการนี้เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้ว่าจะช้าแต่อย่างน้อยก็มีประสิทธิภาพ ความทรงจำในจิตใต้สำนึกของถังซานชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเขามาเกิดใหม่ความทรงจำที่เขาเก็บไว้ลึกที่สุดคือทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเขากับภรรยา เพื่อป้องกันไม่ให้ความทรงจำเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากจิตใต้สำนึกที่อ่อนแอ เขาจึงใส่ความทรงจำอื่นๆห่อหุ้มไว้ชั้นนอก ดังนั้นเมื่อเขากลับชาติมาเกิดครั้งแรก บางสิ่งรวมถึงความทรงจำในการฝึกฝนนั้นไม่ชัดเจนนัก จำได้เพียงสิ่งพื้นฐานที่สุดเท่านั้น ด้วยการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ความทรงจำของเขาก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์มากมายและทักษะอันทรงพลังของราชาเทพก็ค่อยๆฟื้นตัว นี่คือการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ไม่ว่าจะฝึกฝนทักษะของโลกนี้อย่างไร ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแข็งแกร่งกว่าทักษะก่อนหน้านี้ของเขา ในโลกนี้เต็มไปด้วยทรัพยากรมหาศาล และไม่เคยมีระดับราชาเทพมาก่อน การกำเนิดของราชาเทพนั้นเกือบจะเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์ทุกดวง เพราะด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ดาวทั้งดวงจะพัฒนาไปสู่ระดับอาณาจักรเทพ แต่เป็นเรื่องยากมากที่จะให้กำเนิดราชาเทพ และอาจกล่าวได้ว่าประสบความสำเร็จได้ยาก เขาไม่รู้ว่ามีดาวทรงพลังกี่ดวงติดอยู่ในขั้นตอนนี้ และพวกมันได้พยายามอย่างมากที่จะออกจากขั้นตอนนี้ ดังนั้นหากถังซานต้องการครอบครองโลกนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือฟื้นฟูฐานการฝึกฝนระดับราชาเทพ ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถสร้างผลกระทบต่อความสมดุลของโลกได้ง่ายๆ ในเวลานั้นเขาจะต้องหาทางออกสำหรับเรื่องนี้ แน่นอนเขาคงไม่คิดเรื่องนี้ในตอนนี้เพราะมันไกลเกินกว่าจะฟื้นฟูระดับเดิมของเขา การทะลวงสู่ระดับเทพยังเป็นด่านที่ต้องเผชิญ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในขณะที่ฝึกฝนเขากำลังคิดเกี่ยวกับวิธีการข้ามผ่านภัยพิบัติภายใต้แรงกดดันของเจ้าครองพิภพโดยการฟื้นฟูจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์บางส่วน บทสรุปสุดท้ายไม่มีอะไรมากไปกว่าแรงกระตุ้น กำไรและการล่อลวง หลังจากรอบที่เก้าพวกเขาอยู่ในหุบเขาสีทองมานานกว่าครึ่งเดือน ฝึกฝนอย่างหนักเพื่อชดเชยข้อบกพร่องและพัฒนาตนเอง แต่ถึงแม้จะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกฝนอย่างในหุบเขาสีทอง ระดับการฝึกฝนของพวกเขาก็ไม่สามารถพัฒนาได้ในชั่วข้ามคืน และพวกเขาต้องการการสะสมอย่างต่อเนื่องเพื่อดำเนินการต่อ ผ่านการต่อสู้ควบคู่ไปกับการขายรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าแบบพกพา พวกเขาได้รับกำไรมหาศาลแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ถังซานได้บอกให้จางห้าวซวนลดการผลิตรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่า อย่างแรกเพื่อเพิ่มราคาและอีกอย่างเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อองค์กร ถังซานเห็นข้อบกพร่องในการกระทำขององค์กรกู้คืน เกี่ยวกับจางห้าวซวนในเรื่องการทะลวงระดับเทพ และในช่วงเวลานี้องค์กรกู้คืนยังได้กระตุ้นให้จางห้าวซวนไปที่ฐานใหญ่ เพื่อรายงานภารกิจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นการไปราชสำนักบรรพชนจึงใกล้เข้ามาแล้ว การต่อสู้รอบที่สิบของพวกเขาก็จะเริ่มเช่นกัน ถังซานนั่งอยู่ข้างๆต้นไม้สีทองมองเพื่อนของเขาด้วยรอยยิ้มจางๆ พวกพี่พร้อมสำหรับการต่อสู้รอบสุดท้ายหรือยังครับ วู่ปิงจิงมองไปที่ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าว ถ้าเจ้าคิดว่าเราพร้อมเราก็พร้อม ติงไปยิ้มและกล่าว ใช่แล้วแต่เจ้า เฉินจื่อเฉิงมองไปที่ออร่าสีทองจางๆที่เปล่งประกายอยู่บนผิวของตัวเอง มันไม่ใช่สีขาวเหมือนเมื่อก่อน และนางก็เหมือนจะมีความทุกข์เล็กน้อย นางแอบคิดไปถึงวู่ปิงจิงไม่รู้ว่าพี่ใหญ่จะชอบรูปลักษณ์ในปัจจุบันของนางหรือเปล่า อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของนางเพิ่มขึ้นมากจริงๆ กู่ลี่กล่าวว่า พลังจิตวิญญาณของข้าดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นถึงจุดอิ่มตัวข้าต้องการกระตุ้นพอดี ไปกันเถอะเราชนะตั้งเก้ารอบแล้วดูสิว่ารอบสุดท้ายจะยากแค่ไหน ถังซานพยักหน้าและกล่าว เอาละในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราจะทำตามแผนที่เตรียมไว้ หนึ่งวันต่อมาที่เมืองจื่อเฉิงเมื่อสนามกีฬาได้รับข่าวของทีมเช็ค เมืองจื่อเฉิงทั้งหมดก็ร้อนระอุ ทีมเช็คซึ่งชนะการต่อสู้แบบทีมเก้ารอบ ในที่สุดก็กำลังจะต่อสู้รอบที่สิบ และคู่ต่อสู้ที่พวกเขากำลังจะเผชิญหน้าคือผู้ทรงพลังและโหดเหี้ยมเป็นพิเศษ ซึ่งชนะการต่อสู้แบบทีมเก้ารอบเช่นกัน นักรบมนุษย์ทั้งห้าของทีมเชเร็กจะปีนขึ้นไปบนฟ้าและกลายเป็นชนชั้นสูงอย่างภาคภูมิ หรือจะล้มลงและปล่อยให้ความพยายามครั้งก่อนทั้งหมดสูญเปล่า ทุกอย่างจะถูกกำหนดโดยการต่อสู้รอบสุดท้ายนี้ ในช่วงเวลาหนึ่งที่ถนนและตรอกซอกซอยของเมืองจื่อเฉิง เกือบจะคุยกันถึงสถานการณ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ มนุษย์เข้าข้างทีมเช็คอย่างเห็นพ้องต้องกัน พวกเขาคิดว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถชนะทีมเช็คได้ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครก็ตาม ในเวลานี้มนุษย์รวมเป็นหนึ่งเดียวต่อสายตาโลกภายนอก ท้ายที่สุดนี่เป็นโอกาสที่หายากมากที่จะได้เห็นความหวังของมนุษยชาติในชีวิตของพวกเขา แม้ว่าในใจของพวกเขาจะตึงเครียดด้วยเหตุนี้ แต่พวกเขาก็เต็มไปด้วยความปรารถนา พวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามนุษยชาติจะสามารถก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ บางทีในสายตาของข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ แม้ว่ามนุษยชาติจะลุกขึ้นต่อสู้กับเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณไม่ได้ พวกเขาก็ขอแค่เห็นว่ามนุษย์มีโอกาสเป็นชนชั้นที่สูงกว่าที่เป็นอยู่ได้ก็พอ อย่างน้อยมนุษย์ที่มีสติปัญญาสูงก็กระตือรือร้นที่จะแข็งแกร่งขึ้น กระตือรือร้นที่จะดิ้นรนออกจากการกดขี่ข่มเหงของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ สนามกีฬาให้โอกาสพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกเป็นครั้งแรกว่ามนุษย์สามารถต่อสู้กับอสูรที่ทรงพลังได้อย่างแท้จริง ในการต่อสู้ครั้งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่าเข้าชมถูกขึ้นราคาถึงสามเท่าของราคาเดิม และที่นั่งยังถูกจำกัดไว้เพราะชนชั้นสูงเกือบทั้งหมดในเมืองจื่อเฉิงจะมาดูการต่อสู้รอบนี้ ซึ่งหายากมากสำหรับสนามกีฬา